ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด การเรียนรู้ตลอดชีวิต งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมในห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด ประจำเดือนมีนาคม 2568 กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้กับประชาชนประจำเดือนมีนาคม 2568 กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ร่วมกับเรือนจำอำเภอแม่สอด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ร่วมกับท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ณ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดกาดวันวา ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และการจัดกิจกรรมออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการการส่งเสริม ศักยภาพคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 กลุ่มเป้าหมาย 40 คน ณ ศูนย์บริการและส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลแม่กุ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารจัดการขยะและการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุรีไซเคิล กลุ่มเป้าหมาย 33 คน ณ หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย 30 คน ณ หมู่ที่ 4 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเทียบระดับการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด ได้ดำเนินการต้อนรับคณะนิเทศสนามสอบ จากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สนามสอบศูนย์การเรียน CDC และสนามสอบเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การดำเนินงานนิเทศและติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช.บ้านซัวตั๋ว สสช.บ้านปางวัว และสสช.บ้านห้วยผักกูด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก การประเมินเทียบระดับการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด ได้ดำเนินการสัมภาษณ์ติดตามประเมินมิติประสบการณ์ของผู้เทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ระดับชั้นประถม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนผู้เข้าเทียบระดับการศึกษา 30 คน การดำเนินการประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การดำเนินการทดสอบความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ การเขียน และการสัมภาษณ์ของนักเรียนที่ไม่มีสัญชาติไทย เพื่อเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาของสกร.ระดับอำเภอแม่สอด การดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านขุนห้วยช้างไร่ การดำเนินการสอบ e-exam ของนักศึกษาปกติของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด การสัมมนาวิชาการ เทคนิคการพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่ความสำเร็จ ของหลักสูตรการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมรับมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมสัมมนาจำนวน 88 คน การดำเนินงานนิเทศและติดตามการสอบ e-exam กรณีพิเศษสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในการสอบ NNET ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด งานโครงการพระราชดำริ รายงานผลการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน คณะนิเทศจากสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดตาก ติดตามตรวจสอบความพร้อมของการประกอบอาหารกลางวัน ณ สสช.บ้านห้วยผักกูด คณะนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ติดตามตรวจสอบความพร้อมและการประกอบอาหารกลางวันของสสช.บ้านขุนห้วยช้างไร่ กิจกรรมนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา กิจกรรมฟังพูดภาษาไทย สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ งานตามนโยบาย รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด ร่วมประชุมเพื่อจัดทำข้อตกลงและแนวทางการปฏิบัติสำหรับการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เด็กผู้ไม่มีสัญชาติทางทะเบียนราษฎร์ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมแม่เมย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 สถิติการเข้าใช้บริการ กิจกรรมในห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สอด ประจำเดือนมีนาคม 2568 การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการให้ความช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร์ บุคคลไร้สัญชาติ กลุ่มเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยรหัส G ณ โรงแรมเซ็นทาราไลท์ ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก การร่วมต้อนรับและร่วมให้ข้อมูลแก่คณะกรรมาธิการการศึกษา การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา สำหรับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทย ลูกหลานแรงงานข้ามชาติ ณ ศูนย์การเรียนรู้ CDC และ New Society อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก การร่วมต้อนรับและร่วมให้ข้อมูลแก่คณะกรรมาธิการการศึกษา การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา สำหรับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทย ลูกหลานแรงงานข้ามชาติ ณ ศูนย์การเรียนรู้ CDC และ New Society อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก งานร่วมกับภาคีเครือข่าย การเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแม่ตาวเข้าร่วมการอบรมโครงการควบคุมการขาดสารไอโอดีน ตามพระราชดำริด้านสาธารณสุข วันที่ 14 มีนาคม 2568 ณ ตลาดประชารัฐหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอดขอขอบพระคุณค่ะ